เอาละฮะมาลุ้นกันต่อลุ้นกันไปทีละนัดลุ้นกันไปนัดต่อนัดก็แล้วกันนะครับกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับอ่ะกลับมาเก็บชัยชนะได้แล้วกับชัยชนะที่สวยหรูสวยงามทั้งวิธีการทั้งฟอร์มการเล่นทั้งผลการแข่งขันนะครับกลางสัปดาห์ครับลิเวอร์พูลบุกไปชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาได้แบบถล่มทลาย5-1เกมนี้ครับน่าสนใจว่าจะมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นจะมีการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นกันไหมน่าสนใจหลังจากที่นัดที่แล้วเนี่ยก็มีการตั้งคำถามกันไปเยอะแยะมากมายครับกล้าปรับกล้าเปลี่ยนไหมนัดที่แล้วกล้าปรับกล้าเปลี่ยนนัดนี้ยังกล้าอยู่ไหมครับยังกล้าที่จะใช้วิธีการเดิมๆแบบแผนเดิมๆที่ทำผลงานได้ดีเมื่อกลางสัปดาห์หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้ครับขอบคุณด้วยกับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับฤดูกาลนี้ครับเชียร์ให้สุดไม่ต้องยั้งครับแมตช์ดึกแค่ไหนก็ไม่หวั่นครับตื่นเต็มตาทุกเช้ากับอาราบัสสปีดผสมผสานเมล็ดกาแฟคุณภาพ2สายพันธุ์อาราบิก้าและโรบัสต้านะครับหอมเข้มเต็มรสกาแฟครับแบบกระป๋องมีด้วยกัน2รสชาติครับราคา10 บาทและ15 บาท original หอมนุ่มกลมกล่อมเอสเปรสโซ่หอมเข้มเต็มรสกาแฟนะครับส่วนแบบซองมีด้วยกัน2รสชาติครับ original และเอสเปรสโซ่ครับแพ็คหนึ่งเนี่ย30 ซองคุ้มค่าราคาโดนใจแพ็คละ99 บาทครับหาซื้อได้ที่ CJ Lotus Big C Jiffy ทั่วประเทศนะครับ Corkcicle ครับตัวจริงเรื่องแก้วเก็บอุณหภูมิจากอเมริกาครับผู้นำด้านแก้วเก็บอุณหภูมิที่ผสมผสานดีไซน์สวยทันสมัยและฟังก์ชันล้ำสมัยอย่างลงตัวครับเก็บเย็นได้นานสูงสุด25 ชั่วโมงเก็บร้อนได้นาน12 ชั่วโมงครับ BPA ฟรีปลอดภัยทุกการใช้งานครับมีหลากหลายรุ่นให้เลือกเหมาะสมกับทุกไลฟ์สไตล์นะครับใครสนใจก็ add ไลน์ไปสั่งซื้อสินค้าหรือว่าสอบถามดีลลับได้เลยนะครับ ส่วนสาวกยาหม่องครับฝากไว้ด้วยก็แล้วกันตึงคอตึงบ่าตึงไหล่ครับขอแนะนำขบวนทัพทาดีมีหลายสีหลายกลิ่นให้เลือกจับจองนะครับพกพาง่ายคลายปวดได้ทั้งวันอย่าลืมนะครับใครที่เป็นสาวกยาหม่องก็ฝากยาหม่องทาดีไว้ด้วยนะครับ และขอบคุณด้วยครับกับ Leo ครับผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการนะครับ Leo เชียร์ด้วยกันมันกว่าครับ Leo รวมกันมันกว่าครับ เอาละครับมาดูความพร้อมของคู่นี้กันหน่อยนะครับลิเวอร์พูล มีเกมหนักอีกแล้วครับกับการต้องไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดที่ ฟอร์มในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็วันนี้ครับจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของ เกมคืนนี้นะครับนั่นก็คือบรรดาอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลเองครับอยู่ในทีมเบรนท์ฟอร์ดนี่เพียบเลยนะครับแต่ว่าคนที่ลงสนามเนี่ยอาจจะมีสัก 2-3 คนครับผู้รักษาประตูคิวินเคลเลเฮอร์แนวรับเซฟฟันเดนเบิร์กแล้วก็กองกลางกัปตันทีมผู้เป็นกัปตันอันเป็นที่รักของพวกเราครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันเกมนี้ลงสนามแน่ๆครับเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้ครับนอกจากเรื่องของวิธีการที่ อาร์เนอร์สล็อตครับวันนี้หลายคน หลายคนต้องเดาใจกันหน่อยครับว่าอาร์เนอร์สล็อตจะจัดตัวยังไงจัดทีมยังไง ก่อนเกมเมื่อวานนี้ก็มีการสัมภาษณ์กันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วนะครับอีซัก หรือว่า เชอร์มี่ฟริมปงเนี่ยลงสนามไม่ได้แน่ๆนะครับ เพราะว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บอลิสันเบเกอร์เป็นอีกคนที่ลงสนามไม่ได้แน่ๆ ส่วนอเล็กซานเดอร์อีซักรวมไปถึงไรอันกราเฟนแบร์กนะครับอาจจะต้อง ลุ้นกันหน่อย แต่เชื่อว่ายังไม่น่าจะพร้อมแล้วก็อาจจะไม่ต้องถึงกับเข็นลงขนาดนั้นนะครับทั้งคู่นะครับ เพราะว่าเมื่อเกมกลางสัปดาห์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ลิเวอร์พูลกลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดี ผลการแข่งขันเก็บได้แบบสวยงาม แต่วิธีการเปลี่ยนครับที่นี้นะครับ จุดที่จั่วไปเมื่อหัวคลิปครับว่าอาร์เนอร์สล็อต จะยังคงกล้าต่อเนื่องไหมครับ นี่คือคำถามคำโตๆเลยครับย้อนไปที่เกมกลางสัปดาห์หน่อยอาร์เนอร์สล็อตมาในแบบ 4-4-2 แล้วก็สามารถสลับสับเปลี่ยนเป็น 3-5-2 ได้ในบางช่วงบางตอนโดยที่ เกมเมื่อกลางสัปดาห์กล้า drop โมซาร่ากล้าปรับเปลี่ยนแผนนะครับ ซึ่งหลังคลิปที่แล้วก็พูดไปแล้วว่าบางทีการ back to basic ของ Arne Slot อาจจะไม่ได้หมายถึงการ back to basic กับตัวผู้เล่นอย่างเดียว แต่อาจจะหมายถึงการ back to basic กับวิธีการด้วยครับ คือถ้านัดที่แล้วมันดีอยู่เนี่ย อาร์เนอร์สล็อตจริงๆเคยให้สัมภาษณ์ประมาณนี้ด้วยซ้ำว่าถ้าเกมนัดที่แล้วมันดีอยู่ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องเปลี่ยน ถ้าจำกันได้ซีซั่นที่แล้ว มีหลายคนถามว่าทำไมอาร์เนอร์สล็อตถึงไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงทีมอาร์เนอร์สล็อตให้เหตุผลแบบนี้ครับ นั่นคือในเมื่อมันดีอยู่แล้วจะปรับเปลี่ยนทำไม เพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องลุ้นกันครับว่าอาร์เนอร์สล็อต จะปรับเปลี่ยนหรือจะกลืนน้ำลายตัวเองจากที่ตัวเองเคยพูดไว้แบบนั้นไหมโอเค มันอาจจะคนละบริบทกันอาจจะคนละห้วงเวลากัน อาจจะไม่เหมือนกันแต่ มันก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่ครับ ในเมื่อนัดที่แล้วมันดี นัดนี้จะเปลี่ยนทำไมอาจก็จะเป็นคำถามคำโตๆไปถึงอาร์เนอร์สล็อตต้องเดาใจเลยครับว่าจะจัดตัวผู้เล่นแบบไหน เพราะว่า เกมกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยหนักแน่ๆครับ เพราะนี่คือหนึ่งในทีมที่เล่นฟุตบอลในสไตล์ที่อาร์เนอร์สล็อตให้สัมภาษณ์บ่อยๆ ช่วงหลังว่าลิเวอร์พูลมักจะโดนคู่ต่อสู้เล่นงาน จากวิธีการก็คือการที่ ทีมเล่นบอล direct ครับ ซึ่งเขาบอกว่าไอ้3-4 นัดที่แพ้มาส่วนใหญ่คู่ต่อสู้เล่นงานลิเวอร์พูลแบบนี้คือพยายามตัดบอลเปิดบอลยาวข้ามมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลไม่ให้ลิเวอร์พูลเซตบอลได้ไม่ให้ลิเวอร์พูลตั้งเกมได้ แล้วก็ไปลุ้นจังหวะ2เอา เบรนท์ฟอร์ดเล่นแบบนั้นเลยครับ เล่นแบบนั้นเลย แล้วก็อีกหนึ่งจุดเปราะของลิเวอร์พูลนั่นก็คือลูก set piece ลูกนิ่ง ลูกตั้งเตะทั้งหลายเบรนท์ฟอร์ดเล่นแบบนั้นเลยครับ เล่นแบบนี้เป๊ะๆเลย เป็นทีมที่ อยู่ใน หัวข้อที่อาร์เนอร์สล็อตวงไว้เลยครับว่านี่คือจุดอ่อนของลิเวอร์พูลครับ น่าสนใจว่าอาร์เนอร์สล็อตจะรับมือยังไงโดนหนักแน่ๆครับในเกมวันพรุ่งนี้ครับโอ้โห น่าลุ้นเหมือนกันน่าลุ้นเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้ว อาร์เนอร์สล็อตจะจัดตัวยังไงนะครับ ถ้าให้เดานะถ้าให้เดา ผมคิดว่าอาจจะสลับสับเปลี่ยน เล็กน้อยด้วยความที่อีซักดันเจ็บไปนี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผู้เล่นเนี่ย ผมกลับคิดว่าเขาจะไปใช้วิธีเดิมหรือแบบแผนการเล่นเดิมครับ นั่นก็คือ 4-2-3-1 หรือ 4-3-3 อะไรก็ได้แล้วแต่ ด้วยความที่อีซักดันเจ็บแล้วไม่น่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้ครับ มันเลยอาจจะมีเหตุผลที่ทำให้อาร์เน สล็อตต้องกลับไปใช้วิธีเดิมครับอันแนวรับแต่ผมว่าคงไม่ปรับเปลี่ยนไปจากนี้ละฟิมปงเจ็บไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแบ็คขวาก็ต้องเป็นคอนเนอร์แบรดลีย์โอเค ถ้าเล่นได้อย่างนัดที่แล้ว ก็ถือว่าพอได้ครับ ถือว่าพอได้นะครับคู่เซนเตอร์โคนาเต้ฟันไนท์วันนี้หนักแน่ๆ แบ็คซ้าย ถ้าให้เดาตรงนี้แอนดรูโรเบอร์สันนัดที่แล้วก็แทบจะไม่ได้มีความผิดพลาดอะไรเลย แถมประสบการณ์ของเขาการยืนตำแหน่งของเขา น่าจะช่วยทีมได้เยอะ น่าจะทำให้แนวรับมันนิ่งขึ้น เกอร์เคสช่วงนี้ถ้ายังไม่พร้อมก็อาจจะต้องรอโอกาสตัวเองต่อไปก่อนครับ ค่อยๆเรียนรู้กันไปครับ ไม่ได้ซื้อมาไม่ได้เพื่อให้ใช้ในวันสองวันนี้อยู่แล้ว ซื้อมาเราเพื่อจะใช้ระยะยาวฉะนั้นเนี่ยนะตอนนี้ถ้าแอนดรูโรเบอร์สันลงมาแล้วทีมมันนิ่งกว่า ก็อาจจะเป็นหน้าที่ของแอนดรูโรเบอร์สันครับ ในแดนกลางถ้ากราเฟนแบกไม่พร้อมเคอร์ติสโจนครับ มหาเทพ นี่คือคนที่ ลงมาในซีซั่นนี้แล้วทำให้เกมของลิเวอร์พูลนิ่งขึ้นจริงๆครับ ต้องพูดแบบนี้ไม่เคยคิดว่าจะต้องพูดแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเคอร์ติสโจนก็พิสูจน์ตัวเองแล้วครับว่า เขาดีพอครับ ซึ่งวันนี้ถ้ากราเฟนแบกไม่พร้อม ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเคอร์ติสโจนครับ หรือถ้าพร้อมยังต้องคิดหนักเลยครับ เพราะนัดที่แล้วดีเหลือเกินครับ คุมจังหวะได้เนียนมากๆ อีกคนนึงลงแน่ๆก็คือโดมินิกโซบอสไลและผมก็เชื่อว่าโฟเรนเวียจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิมในแผงมิดฟิลด์3คนแบบนี้นะครับ ส่วนในแดนหน้าครับ ผมเชื่อว่าโมซาร่าจะกลับมาครับ เพราะว่าอเล็กซานเดอร์อีซักบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นหน้าเป้าเป็นใครไปไม่ได้ชั่วโมงนี้ก็ต้องเขาครับฮูโก้เอกิเตเก้ครับ ดีที่สุดเท่าที่มีนะตอนนี้และทางซ้ายครับแน่นอนครับ จ่าเองครับจ่ากักโปครับ เป็นเล่นไปอาจจะแซวอาจจะด่าอาจจะตำหนิอาจจะต่อว่าไม่จ่ายเพื่อนไม่โน่นไม่นี่ตัดในเหมือนเดิมบอลหน้าเดียวแต่สุดท้ายเมื่อไปดูตัวเลขเมื่อไปดูผลงานเขาคือคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดแล้วครับในแนวรุกของลิเวอร์พูลณชั่วโมงนี้ ส่วนเฟเดริโกเคียซ่าน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองเหมือนเดิม แต่ก็จะมีโอกาสลงสนามมากขึ้นครับจากที่เราได้เห็นในช่วงหลัง ลงมาแล้วผมว่าตอนนี้เคียซ่าคือคนที่แฟนบอลรักที่สุดเลยก็ว่าได้ครับคือลงมาแล้วผมเชื่อทุกคนให้กำลังใจเขาแล้วเราก็เห็นว่าเขามี passion กับเกมมากๆ โอเคมันอาจจะยังไม่ได้ดีแบบ 100% มีจังหวะจับบอลลั่นวิ่งไปล้มแผะล้มอะไรมันมีอยู่แล้ว แต่เราเห็นได้เลยว่า passion ของเคียซ่าผมว่ามีประโยชน์กับทีมแล้วชั่วโมงนี้เอาจริงๆสถิติในสนามก็ไม่ใช่ว่าเขาด้อยกว่าคนอื่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น 11 ตัวเล่นที่คาดผมคิดว่าไม่น่าจะหลุดไปจากนี้ครับไม่น่าจะหลุดไปจากนี้อ่ะเราลองมาทายกันดูก็ได้ว่าใครจะได้ลงสนามบ้างนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ คิดว่าผลการแข่งขันในเกมนี้จะเป็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันครับ แล้วเหมือนเดิมจบท้ายเหมือนเดิมหวังว่าเราจะ happy หลังจากจบเกม 90 นาทีกันแล้วกันนะครับเอาละครับ วันนี้ประมาณนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่กับคุยหลังเกมวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ